สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเราบอกกันไปแล้วนะครับว่าความรักของหนุ่มแน็กชาลีกับเก๋ไก๋นั้นกำลังเริ่มขึ้นครับวันนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ซะหน่อยนะฮะว่าเธอนั้นเป็นใครบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงอย่างมากครับไปเริ่มกันดีกว่านะฮะกับคมRecapครับแน่นอนครับว่าสำหรับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์นั้นนะครับหลายคนรู้จักเธอในฐานะของยูทูบเบอร์สาวครับซึ่งเธอนั้นนะฮะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ทรงอิทธิพลและก็ได้รับการจ้างงานเยอะมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งเธอนั้นนะฮะเกิดวันที่ 5 กันยายนนะครับปีพ.ศ. 2539 ครับซึ่งเธอนับแล้วเนี่ยตอนนี้อายุเพียง 27 ปีเท่านั้นครับซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปนะครับสาวเก๋ไก๋เนี่ยโด่งดังมาจากการเป็นเน็ตไอดอลนะครับกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองครับทำให้หลายคนนั้นนะฮะชื่นชมเธอครับและก็ปัจจุบันนั้นนะฮะก็กลายมาเป็นขวัญใจชาวเน็ตหลายคนและก็เริ่มเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์นะฮะในช่วงที่เธอนั้นศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 ครับโดยเริ่มจากการ cover เพลงนอกจากนี้นะฮะก็มีคอนเทนต์ปลดหนี้ให้คุณแม่และก็เริ่มผลิตคอนเทนต์ในสไตล์ของตนเองที่สนุกสนานเฮฮามากขึ้นนั่นเองครับจนทำให้หลายคนนั้นนะฮะติดใจในคอนเทนต์ของเธอสำหรับช่อง YouTube ของเธอนั้นนะฮะมีชื่อว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นั่นเองครับซึ่งขณะนี้นะฮะมีคนตามมากถึง 16 ล้านเลยทีเดียวฮะซึ่งนอกจากจะเรียกเธอว่ายูทูบเบอร์แล้วนะฮะจะเรียกเธอว่าศิลปินดาราท่านหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าเธอนั้นนะฮะได้มีผลงานทางภาพยนตร์และก็ซีรีส์ให้เห็นกันด้วยครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น3ครับยูปรินซีรีส์ตอนเท็ดดี้รวมถึงผลงานของเธอนะฮะกับภาพยนตร์อย่างบั้งไฟสไลเดอร์นั่นเองฮะบอกเลยครับว่าสำหรับสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์นั้นนะฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองและก็โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าคู่ของเขานั้นจะหวานแหววแค่ไหนฮะเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ